อยู่ทีมไหน
ตกลงโดนอะไรอะโดนไหล
นี่ไงแมนอารมณ์
บอลมามาเนี่ยบอลมาแล้ว
นี่โดนนี่
แมนอารมณ์
สโล
นี่
มันมันยอมให้สโลหนึ่งในสี่แล้วนะแต่มองไม่ออก
โดนโดนไหลถ้าโดนหน้าต้องหน้าเงือบแล้ว
ผมว่าจะไปแข่งเท้าไงผมเลยต้องไป
ไม่โดนหน้าหรอกแต่ว่าไม่รู้โดนตรง
เฮ้ยเช็ดมือแล้วเช็ดรองเท้าพี่เหรอรองเท้าอันใหม่ มือไม่ต้องเช็ดมือเก่าแล้ว
เท้าหน้าลุยน้ำเนี่ย
เล่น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 
เออสวยเนอะ
เที่ยวิ่งไปเหยียบไอ้เนี่ยไอ้เคยเห็นเสาไอ้นี่ป่ะ
สองสี่หกแปด
ของพี่ตั้มสี
ไอ้ที่มันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ไอ้ลูกบอลเล่อะเหยียบเข้าตรงเนี้ยแล้วเย็นแข็งด้วยโอ้โหเลือดเป็นห่อเลือดระบบสมอง
นี่ไง
อ๋อนี่ไงตัวซุปเปอร์แร
เอา
ยิงถึงไหม
มีเป็นสิบลูกแล้ว
คนเล่นทุกวันนะพี่บอลแรงแต่พี่ตกโดนปิด
อาจารย์
ต้องเอี้ยวตัวขนาดนั้น เล่นไม่บ่อยผมว่าข้อมือแรงไม่ถึงนะ
พ่อแม่งค้างอยู่
ไม่กล้าบอก
นี่ก็แชมป์สามสมัยแล้วเนี่ย
ไม่กล้าบอกไงเพราะว่าที่เขาห้ามเล่น
สมัยที่สี่แล้วเหรอ
ตอนนี้รอบสี่ไอ้ถ้าแชมป์สมัยที่สี่ก็พักสี่รอบ
มันจะเจ็บแค่คำสองคำแรกอะลูก
โอเคก็โอเค
หลังจากนั้นก็จะหาย
ต้องใส่หนังยางเจ็บง่าย
ใช่มัน
ไม่ได้อย่างนี้
หน้าหาย
ใส่หนังยางครับก่อน
ไอ้พลไม่เล่นแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยมึงออกไปแล้วเดี๋ยวแพ้อยู่ไหมเหรอเอาแพ้ไม่อยู่
แพ้ออกเหมือนกัน
โอ้ของผู้รับสอบแชมป์เป็นห้าทีมหกทีมแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่หนึ่งพี่หนึ่งของรีวิวเยอะวะไปกดมา
ไปอย่างเงี้ยนะบอลอ่ะ
ก็กดมาเขาเอาของมาให้ก็กดกดรับรับรับนี่ก็ได้มาเนี่ย
ไม่ได้อย่างงี้นะ ไป ปล่อยปล่อยบอลไปอย่างเงี้ยเหมือนผลักบอลไป
แต่วันนี้ใส่ดีกว่านี้
แม่งเหมือนเหมือนจังหวะข้อข้อแม่งล็อกเลยอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็เก้าสองแหละแต่ว่ามันช้าใช่พี่อาร์ตโดน
แต่ว่ามีร้อยได้
จับจ่อยโดนอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยโดดไปข้ามข้ามข้ามใส่เลย
ไป
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
มันต้องให้เนียนนะพี่นะถ้าจะลากขาผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
พี่ก็ขายดี
ผมเลยก้าวเร็วไปอย่างเดียว
เพราะเดิมทีอะแรกอะรุ่นแรกอะมีเป็นสิบสี
อ้ายเขินน้ำเขายังดีเขาติด
เกม
อ่านอ่าน
ขา
เกม เกม เกมแล้วลูกออกลูกเปลี่ยนน้ำเกม
กูเบื่อไงเฮียบาสเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำหนักบ่อยมันก็ไม่ลง
ใช่
เออน่าทำอย่างนี้นะใครทำลูกเปลี่ยนน้ำเกมเลยดีกว่า
นั่นแหละที่ผมเลย ชวนไปเล่นสองหิน
ใครใครทำลูกน้ำวิดพื้นไป
มันแป้นจะไม่ดีแต่ว่ามันไม่เปียกแน่
ลงไปเก็บ
ฉีดละ
ที่แล้ว
ไม่ฉันถามว่าจะฉีด
พยายามไม่เล่นในนะไปยืนนอกไม่ได้เลย
แล้วไปยืนทำไมเนาะ
ตัวสูงนะ
เฮ้ย
เออใช่
ไอ้ลูกนี้ในรอบห้าปีเลยเนี่ย
แต่มือเล็กนะ
เอ้ยแลกกันแลกกัน
น้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบัตรจีนว่ะ
กินข้าวเหนียวหมู
บัตรจีนบัตรจีน
ไม่นอนไม่นอนไปแล้วก็กระโดดเนี่ย
กินนะ
มีใครยอปวดเข่าแล้วอะ
มาแม่ป้อนมา น้ำอยู่นี่นะลูก
ไปวอร์มตรงนู้นเลย
เหี้ยมีคนอยากได้เหงื่อเว้ย วอร์มดีกว่าไอ้เหี้ย
แต่เราต่อทีมนี้นี่
วอร์ม
เล่นกับพี่เมย์
จะลงนะไอ้บอยเอาลงนะ
ต่อทีมนี้
ไอ้เกมเกมไอ้บอยเกมแล้ว
อ่ะแชมป์ออกแชมป์ออกสอง
ออกคู่ออกคู่เอกเราทีมใครทีมเอก